สำหรับคลิปนี้ค่ะ มาทำความรู้จักค่า SPF และค่า PA กัน ค่า SPF หรือค่า Sun Protection Factor จะช่วยป้องกันผิวจากรังสี UVB ซึ่งเป็นรังสีคลื่นสั้น สามารถทะลุเข้าสู่ผิวชั้นหนังกำพร้า และสามารถทำลายผิวของเราได้ทันที เป็นสาเหตุที่ทำให้ผิวของเราเกิดอาการแสบ แดง ไหม้ หรือผิวหมองคล้ำนั่นเอง ซึ่ง SPF จะแสดงค่าป้องกันเป็นตัวเลข เช่น SPF ห้าสิบ SPF หกสิบแปด หรือจำง่ายๆ ค่า SPF จะทำให้ผิวไม่มีอาการไหม้แดด และป้องกันความหมองคล้ำนั่นเอง และอีกตัวค่า PA หรือ Protection Grade of UVA จะช่วยป้องกันรังสี UVA ซึ่งเป็นรังสีที่มีความรุนแรงมากกว่ารังสี UVB สิบ เท่า สามารถซึมผ่านผิวชั้นหนังแท้ได้ และเป็นตัวการก่อให้เกิดมะเร็งผิวหนัง ทำลายเซลล์ผิว และเกิดริ้วรอยก่อนวัยนั่นเอง ซึ่งตัว PA จะแสดงค่าปกป้องโดยเครื่องหมายบวก เช่น PA บวกบวก PA บวกบวกบวก หรือจำง่ายๆ ค่า PA จะช่วยป้องกันริ้วรอยที่เกิดก่อนวัย และช่วยลดโอกาสในการเกิดโรคมะเร็งผิวหนังได้นั่นเอง เห็นไหมคะ ค่า SPF และค่า PA มีความสำคัญกับผิวด้วยกันทั้งคู่ ควรใช้ควบคู่กันเพื่อให้ผิวได้มีการปกป้องจากรังสี UVA และ UVB แสงแดดอันตรายกับผิวมากกว่าที่คุณคิด อย่าลืมทากันแดดดีๆ ให้ผิวของคุณได้รับการปกป้องในทุกๆวันนะคะ ผิวของคุณให้eitanic ดูแลนะคะ